วัคซีนพาสปอร์ตคุณป้าทำจากที่ไหนครับ
จากที่สกลนครค่ะ นี่นะคะไม่ได้เจอญาติพี่น้อง
หมายถึงที่เราไปการไปครั้งนี้เราไปหาญาติพี่น้องหรือว่าอย่างไรครับ
ไปหาญาติพี่น้องค่ะ
มามากี่คนนะพี่
วันนี้มารถเจ้าหน้าที่ก็ประมาณ ยี่สิบมารถโดยสารอยู่
อ๋อแล้วแล้วเราวิ่งกี่รอบครับ
วัน นี้เปิดวันแรกก็ สองรอบครับ
อ่าอันอันนี้อันนี้หมายความว่าผู้โดยสารเนี่ยเสียบัตรไหมฮะหมายความว่า
ต้องซื้อตั๋ว
ซื้อตั๋วราคา
ราคาก็ห้าสิบบาท
อ่าแล้วเราวิ่งไปส่งถึงไหน
ถึงอ่า บขสสวรรณเขตเลยครับ
อ๋อลาวหรือคนไทย
คนไทยครับ
คนไทยใช้
ใช้บริษัท
ใช้ border pass ข้ามได้แล้ว
ครับ
พี่รับคนจากบขสมุกดาหารไหมหรือว่ามารับจาก จากด่านพรมแดนนี้
รับอยู่ในบขสเลยครับวันนี้
เอกสารเก็บกระเป๋าไว้
เหลือแต่เงินที่จะไปซื้อตั๋วเตรียมมา
เอกสารเก็บไว้เก็บใส่กระเป๋าไว้เตรียมกับค่ารถคนละห้าสิบบาทเดี๋ยวเอาตั๋วมาฉีก
ครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่บขสเปิดทำการผ่านขนส่งผู้โดยสารเข้า สะหวันนะเขตนะครับ วันที่เก้า พฤษภาคมนะครับ เป็นวันแรกนะครับที่รถบขสรับพาผู้โดยสารจากบขสมุกดาหาร วิ่งเข้าบขสสะหวันนะเขตเป็นวันแรกนะครับวันที่เก้าพฤษภาคมครับ
รู้สึกยังไงครับพี่
ครับ
รู้สึกยังไงเที่ยวแรก
ผมรู้สึกดีใจครับที่ได้เปิดด่านนะครับ
อืม
อ่าคนลาวคนไทยคนลาวก็จะจะได้ ไปมาหาสู่กัน
ครับ
เหมือนเดิมนะครับ ดีใจมากครับผมที่เป็นวันแรก
เที่ยวแรกกี่โมงครับพี่
เที่ยวแรกก็ ออกจากมุกดาหารก็เก้าโมงเก้านาทีนะครับ
ครับผู้โดยสารประมาณกี่คน
เอามาเร็วได้ตั๋วแล้วขึ้นรถเลย
ครับ ผู้โดยสารก็มาคนไทยก็ไปสิบสี่สิบห้า
อืม
สิบห้าคนครับ
ครับครับ
ครับ
อาที่ถือถือไว้เลยถือไว้เลยตั๋วถือติดกระเป๋าไว้เลย
นั่งโมเดียวกัน
เออนั่งไหนก็นั่งรถว่างๆนั่งเลย
วันแรกเลย โชว์โชว์คันแรกเลยไหมพี่